สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเลี้ยงควายเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศยามกลางเว็น สาวบ้านฮีก็มาเลี้ยงควายพี่น้องค่ะ กลางเว็นก็จะ นี่ค่ะ มาทำภารกิจนะคะ มาเลี้ยงควายค่ะ มื้อแลงนี่ก็สิไปเคาท์ดาวน์พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกซะก่อนนะคะเนาะ มาเลี้ยงควายกลางทุ่งนาค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ กะดีมากค่ะวันนี้ ปีใหม่จังใดพี่น้องคะ ปีใหม่จังใดเนาะ จังว่าบ่มีลมปานใดปีนี้พี่น้องค่ะ สาวบ้านฮีกะมาเลี้ยงควายกันนะคะ น้องๆ กำลังกินหญ้ากันนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ กะบ่ดี กะร้อนนิดนึงพี่น้อง บ่ค่อยมีลมค่ะ ปีนี้ ปีใหม่จังใดจังวะ กะบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆ ข้างของสาวบ้านฮีนะคะ พี่น้อง บรรยากาศกะค่อนข้างร้อนเล็กน้อยค่ะ แล้วกะลมพัดเล็กน้อยค่ะมื้อนี้ กะมาเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งนะคะ หลายคนก็จะไปเนาะพี่น้อง ไปสังสรรค์ปีใหม่แล้วค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ มื้อแลงนี่ก็สิมีนัดพี่น้อง มีนัดค่ะ จะไปเคาท์ดาวน์นะคะ วันนี้ กลางคืน กลางวันก็ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะ บรรยากาศ มาเลี้ยงควายกับสาวบ้านฮีนะคะ พามาเลี้ยงควายคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อแลงก็สิเป็นบรรยากาศกินปีใหม่กันนะคะเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ คืนนี้เจอกันค่ะ พี่น้อง มากินเลี้ยงนำกับสาวบ้านฮีเด้อพี่น้อง อยู่นี่นะคะ อยู่อัน มื้อแลงนี่ก็สิมีนัดกันกินพี่น้อง สังสรรค์กัน เป็นวันรวมญาตินะคะ มื้อแลง มื้อแลงก็สิรวมญาติเนาะค่ะเนาะ ก็สิกินปีใหม่กันสังสรรค์กันเนาะค่ะเนาะ คืนนี้ค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ กะค่ำมานี่ก็มีลมแน่พี่น้อง เบิ่งกะเว็นนี่สาวบ้านฮีปลูกข้าวโพดบดพี่น้อง ลมก็บ่มี จังว่า โอ้ย จังคักมื้อนี้ จังว่าค่ะ โพดจังว่ามื้อนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็บรรยากาศกำลังดีค่ะ กำลังได้ฟีลนะคะ บรรยากาศค่ะ พามาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะคะเนาะ พี่น้องมื้อนี้ค่ะ เอาเป็นว่าสาวบ้านฮีก็ขอฝากช่องสาวบ้านฮี channel ไว้นำเด้อค่ะเด้อ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเนาะค่ะ บ่ว่า FC เก่า FC ใหม่เด้อค่ะ ที่เพิ่นเข้ามารับชมค่ะ มาส่งกำลังใจให้สาวบ้านฮี channel เนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าก็จะขออนุญาตไปก่อนนะคะเนาะ ก็จั่งพบพ้อกันในคลิปต่อไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ ก็ขอให้พี่น้อง FC นะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ กันทุกท่าน โชคดีมีชัยค่ะ บายบาย ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันคืนนี้ค่ะ เคาท์ดาวน์